สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อนายณรวีเทพตา
ผมชื่อนายณัฐพลชัยวิเศษ ผมชื่อนายณัฐดนัยวงศ์ศิริครับ
ผมชื่อนายโรชาครับชื่นครับ สวัสดีครับผมชื่อนายมาวิแข็งแรงครับ
เออเออผมชื่อนายสุวรรณชัยวงศ์ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระระบบพรรคการเมืองของต่างประเทศ ระบบพรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกา ระบบพรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกา เป็นระบบสองพรรคซึ่งประกอบด้วยพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกัน ทั้งสองพรรคต่างกันเข้ามาผลัดกันบริหารประเทศ ผ่านกระบวนการเลือกตั้งที่เรียกว่าระบบประธานาธิบดี ระบบของสหรัฐจึงเป็นการเข้ามาบริหารประเทศที่เรียกว่าผู้ชนะได้หมด ซึ่งแตกต่างจากระบบพรรคการเมืองหลายพรรคในประเทศที่ใช้รูปแบบควบคุมอำนาจ กล่าวคือเมื่อมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมิได้ชนะการเลือกตั้งแบบเด็ดขาดจะทำให้เกิดรัฐบาลผสมขึ้น โดยพรรคการเมืองต่างๆที่รวบรวมตัวกันได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล กรณีนี้อาจทำให้รัฐบาลผสมไม่ค่อยมีเสถียรภาพและเอกภาพในการบริหารประเทศ
รัฐบาลและนโยบายในการบริหารประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นค่อนข้างมีความแน่นอนและมั่นคงเพราะถูกแบ่งเป็นพรรคใหญ่ดังกล่าว แต่บางครั้งจะมีพรรคการเมืองสามขึ้นมาบริหาร รัฐบาลและนโยบายในการบริหารประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นค่อนข้างมีความแน่นอนและมั่นคงเพราะถูกแบ่งเป็นพรรคใหญ่ดังกล่าว แต่บางครั้งอาจจะมีพรรคการเมืองที่สามขึ้นมาบริหารและมีผลต่อทางการเมืองเช่น แต่เป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆในอดีต อาทิเช่น พรรคบลูโนสของเดฟและพรรคเนชั่นแอลยูนิตี้ของจอห์น เจสัน เป็นต้น
แม้ว่าระบบพรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันมีลักษณะเป็นระบบสองพรรคก็ตาม แต่ในความเป็นจริง นอกจากพรรคการเมืองสองพรรคแล้ว พรรคการเมืองเดโมแครตและพรรครีพับลิกัน แล้วสหรัฐยังมีพรรคอื่น ๆ อีกมากมาย แต่พรรคการเมืองเหล่านั้นมีบทบาทสำคัญที่น้อยมากในการบริหารประเทศ บทบาทที่มีลักษณะอุดมการณ์เพื่อแสดงให้ถึงเสรีภาพในอุดมการณ์ของสหรัฐมีแค่สองพรรคเดียว
ระบบพรรคการเมืองของประเทศอังกฤษ อังกฤษ เพื่อให้พรรคการเมืองเป็นองค์กรระดับระดับชาติ องค์กรรัฐสภา มีตำแหน่งและเจ้าหน้าที่ประจำ ซึ่งในระยะแรกจะมีสาขาและตามเมืองใหญ่ ๆ ต่อมาจึงมีการขยายไปยังเมืองเล็ก ๆ ต่อตลอดจนเลือกตลอดเขต เลือกตั้งต่าง ๆ ในชนบท พรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมของอังกฤษ
ระบบพรรคการเมืองประเทศอังกฤษได้รวมตัวก่อตั้ง สหภาพอนุรักษ์นิยมแห่งชาติและสมาคมรัฐธรรมนูญต่างๆ และมีการรวมศูนย์การบริหาร จัดตั้งการขึ้นเป็นสำนักงาน ใหญ่ อันนำไปสู่ความสำเร็จ การในการเลือกตั้งทั่วไป พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จึงส่งผลให้นักการเมืองฝ่ายเสรีหันมาดำเนินการ ถอยตามด้วยตั้งสหภาพเสรีนิยม
ศูนย์องค์กรระดับท้องถิ่นต่าง ๆ ที่มีแนวความคิดแบบเสรีนิยมทั้งในอังกฤษและสกอตแลนด์ นอกจากนี้ในสภาก็ได้มีการจัดองค์กรภายในเช่นเดียวกัน โดยการแบ่งกันเองในหมู่สมาชิกเป็นกลุ่มย่อย ๆ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ